ยามราตรีอับแสง บทที่ 41 ในตอนนั้นเอง จื่อซิ่งจึงได้เห็นหน้าซานหลางกับจื่อซี่ นางโกรธจนหน้าเขียวคล้ำ ซานหลางนั้น นางรักจับใจ จึงตัดใจลงมือมิได้ แต่จื่อซี่เป็นคนป่วยของนาง นางอยากจะทุบเขาให้แบนเสียตรงนั้น อาการบาดเจ็บภายในที่จื่อซี่ได้รับในช่วงเกิดการเปลี่ยนแปลงในวังนั้น สาหัสสากรรจ์ยิ่ง นางต้องสิ้นเปลืองสมองไปมาก จึงจะฟื้นฟูให้ได้ใกล้เคียงเหมือนเดิม ทว่าคราวนี้จื่อซี่ที่น่าตายกลับทำให้อาการของตัวเองหนักขึ้น เจ้า นางถลึงตาใส่เหมือนแม่เสือ เจ้าให้คนผู้นั้นประทานโลงศพให้เสียเลยสิ หาที่ฮวงจุ้ยดีๆสักแห่ง แล้วฝังตัวเองตายไปเลย ข้าจะได้ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลา รักษาและยังไม่ต้องเปลืองยาอีกด้วย ศึกนี้ ถึงรอบให้เจ้าไปเสี่ยงหรือ เสี่ยงจนมีสารรูปเยี่ยงนี้ นอกจากโลงศพแล้ว เขายังสามารถให้อะไรเจ้าได้อีกฮะ จื่อซี่เพียงแต่ก้มหน้าแอบยิ้ม ยอมจำนนอย่างไม่คิดจะเถียง ขอโทษ ถ้าหากบอกขอโทษแล้วมีประโยชน์ ยังจะต้องการมือปราบไปใย จื่อซิ่งโกรธจัดกว่าเดิม ซาหลางกระแอมคำหนึ่ง มองด้วยแววตาตัดพ้อ เชอะ ไม่ต้องมามอง ที่ข้าไม่ว่าท่าน ก็เพราะตัดใจทำไม่ลงต่างหาก หาไม่แล้ว ท่านจะต้องขัดหูยิ่งกว่านี้ จื่อซิ่งบ่นอุบ แม้ทางด้านจักรพรรดิจะมีหมอหลวงตามเสด็จ แต่พวกหมอหลวงมักจะห่วงแค่ความปลอดภัยของตัวเอง ยาที่สั่งกินแล้วไม่มีทางทำให้คนตาย แม้จะมีฤทธิ์อ่อนจนเหมือนน้ำเปล่า ทั้งยังชอบวางท่าเหมือนเซียนผู้หยั่งรู้ พูดออกตัวทำนองว่ากว่าโรคจะหายยาวนานดุจสาวใยไหม สาวเส้นสมองที่เรียกว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีของพวกเจ้าออกมายังเร็วเสียกว่าสาวใยไหมอะไรนั่นกระมัง นางรักษาด้วยวิธีรมผงหญ้าอ้ายที่เจ็บปวดที่สุดอย่างไม่เห็นใจ เขียนใบสั่งยาแรงๆ ส่งให้จื่อซี่แล้วไล่กลับ ซาหลางที่ยืนดูอยู่ข้างๆ รู้สึกกลัวอยู่บ้าง แม้จะรู้ว่าจื่อซิ่งไม่มีทางใช้วิธีรักษาตามแบบแผนกับตัวเขาก็ตาม แต่ขณะมองนางใช้ผงหญ้าอ้ายรมไฟตรงจุดบนแผ่นหลัง คนที่ไม่สะทกสะท้านต่อความเจ็บปวดอย่างจื่อซี่ ก็ยังตัวสั่นเหงื่อซึมเต็มหน้าผาก กัดฟันดังกึกกึก เห็นแล้วอดขนลุกซู่มิได้ ซิ่งเอ๋อ ข้ารู้ว่าเจ้าโกรธอยู่ ซานหลางถามอย่างหวาดหวาด แต่จือซี่ คงจะไม่เป็นไรกระมัง อย่างมากก็แค่กระอักเลือดที่คั่งอยู่ข้างในไม่กี่คำ จือซิ่งตอบเสียงสะบัด กินยาสามเทียบ กระอักเลือดเสร็จก็จะค่อยฟื้นตัว พักฟื้นอีกสัก10 วันถึงครึ่งเดือนก็สามารถออกสนามรบปกป้อง คนผู้นั้นได้แล้ว รับรองว่าเขาจะแข็งแรงเต็มไปด้วยพลัง จนอยากจะตายอย่างไรก็จะได้ตายอย่างนั้นแน่นอน และแล้วดวงตาคู่สวยก็ตวัดมาที่เขา ส่วนท่าน หัวหน้าผู้ถวายงานเฝิง มีฉายาพญายมหน้าตาย ยามอยู่ในสนามรบฆ่าศัตรูตายเป็นเบือ โดยไม่กระพริบตา ยามอยู่นอกสนามรบ แค่ถูกภรรยาถลึงตาใส่ ก็ถึงกับก้มหน้าลงกล่าวเสียงอ่อย ข้าขอโทษ จื่อซิ่งชักสีหน้าได้เพียงครู่เดียว ก็ต้องถอนใจไหลตก ตรวจชีพจรให้เขาอย่างนุ่มนวล แล้วเขียนใบสั่งยา เรียกคนไปเอา จากนั้นก็สำรวจบาดแผลบนตัวสามี ตั้งแต่ไหล่ถึงหน้าอก มีแผลที่เลือดยังไหลซึม นางเปลี่ยนยาและทำแผลให้ใหม่ เจ็บปวดใจจนน้ำตาหยด ซานหลางเห็นเช่นนั้น ก็เจ็บปวดใจยิ่ง เช่นนี้มิสู้ให้นางก่นด่าแบบจือซี่จะดีกว่า คนที่ฝีปากดีมาตลอดอย่างเขา กลายเป็นบื้อใบ้ไปในทันที รู้สึกคล้ายกับว่าพูดอะไรก็ล้วนไม่ถูกต้อง สุดท้ายได้แต่กล่าวอึกอัก เพื่ออิสรภาพของพวกเรา ข้าได้ขายชีวิตให้แก่เขาไปแล้ว ข้ารู้ จือซิ่งตอบอย่างหดหู่ ไร้ชีวิตชีวา ดังนั้นจึงพูดไม่ออก ต้นเหตุของเรื่องก็มาจากข้า หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ ข้าฝึกวิทยายุทธให้หนักให้คล่อง ก็จะดีหรอก ตอนนี้มีแค่กำลังภายในกับพรสวรรค์อีกเล็กน้อยเท่านั้น และกำลังภายในก็ หากฝึกไม่ถึง20 ปี ก็ยังไม่นับว่าประสบความสำเร็จ ไม่สามารถช่วยอะไรท่านได้ ข้าเสียใจเหลือเกิน เขาพูดไม่ออก ไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ความสำเร็จที่เมืองเฉินโจวนอกจากจักรพรรดิทรงยกทัพมาเอง ปลุกขวัญกำลังใจทหารที่กำลังระส่ำระสาย ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือคำเล่าลือว่ากวนอิมแคว้นต้าเยียนจุติลงมาเกิด ยังมีลูกธนู10 ดอกกับหอกทวนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ทรงพลังอานุภาพจนแทบจะเหมือนกับปาฏิหาริย์เหล่านั้นอีก นางยังบอกว่าไม่สามารถช่วยอะไรได้ อีกทั้งแสดงความเสียใจออกมาจากใจจริง แต่งงานกันมานานหลายปี บัดนี้เขามิใช่ผู้ถวายงานเฝิงที่ถูกทิ้งให้อ้างว้างเดียวดาย เฝ้าเคียดแค้นในชีวิต จนคิดถึงแต่ความตายอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นผู้ก่อตั้งสกุลเฝิงแห่งซุ่นเต๋อ เป็นขุนนางคนสำคัญของราชสำนัก เกาะกุมอำนาจสำคัญไว้ในมือ ตอนนี้เหล่าตระกูลสูงศักดิ์และขุนนางคนอื่นๆ ต่างยอมรับสกุลเฝิงแห่งซุ่นเต๋อกันหมดแล้ว ทว่าความรักที่เขามีต่อจือซิ่งกลับยิ่งนานยิ่งลึกซึ้ง จนไม่สามารถบรรยายได้ แทบว่าหากบรรยายออกมา ล้วนคล้ายจะเป็นการสบประมาทดูหมิ่น เขาเองเคยคิดว่าเพราะอะไร อาจเป็นเพราะนางเปล่งปลั่งสุกงอมขึ้น งามเพลิดพริ้งขึ้น นุ่มนวลละมุนละไมขึ้น ยิ่งนานยิ่งเหมือนฮูหยินขุนนางตามแบบฉบับมากขึ้นทุกที แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปล้วนเป็นเพียงแค่ภายนอก ภายในนางยังคงเฉลียวฉลาด มากความสามารถและทักษะในทุกๆเรื่อง มีแต่ตอนอยู่กับเขาเท่านั้นที่ยังเลอะเลือนช่วยตัวเองไม่ได้อยู่บ้าง เหมือนฮูหยินหมาดๆที่ยังมึนๆงงๆ แต่ก็อ่อนหวานนุ่มนวล เป็นทายาทท่านฟู่ซื่อที่ทั้งเก่งทั้งงาม แต่นางกลับรู้สึกอยู่ตลอดว่าตัวเองไม่มีอะไรโดดเด่น ท่านฟู่ซื่อซึ่งช่วยเหลือจักรพรรดิเวยปราบปรามและครอบครองแผ่นดิน เคยถูกประชาชนที่สนับสนุนขนานนามว่าราชินีหงส์ พอดีเข้าคู่กันกับพระนามในเยาว์วัยของจักรพรรดิเวย จักรพรรดิหงส์ คนที่อยู่ในอ้อมกอดเขาคือสายเลือดหงส์ เป็นลูกหลานหงส์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้อันมหัศจรรย์นั้นมา ระวังแผลของท่าน จือซิ่งร้องเตือนอย่างตกใจ พยายามเบี่ยงตัวหนีไม่ให้กระทบกระทั่งบาดแผลของสามี ซาหลางกลับกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นกว่าเดิม อย่าไปสนใจ ซิ่งเอ๋อ ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เขาจุมพิตนางอย่างอ่อนโยน จนคล้ายจะเทิดทูนบูชา ทำไมหน้าแดงอีกแล้ว เหลือเกินจริงๆ แต่งให้เขามาหลายปีแล้วนะ จือซิ่งแอบตำหนิตัวเองเงียบๆ ทว่าขอบตากลับแดงก่ำ คนอื่นเห็นนางสุขุมเยือกเย็น อันที่จริงนางกำลังหวั่นกลัวสุดขีด นางกลัวว่าจะสูญเสียซานหลาง ยอมฝ่าฝืนคำสั่งสอนที่ถ่ายทอดต่อกันมาของท่านฟู่ซื่ออย่างไม่รู้ตัว เพราะซานหลางคือทุกสิ่งทุกอย่างของนาง เพียงแต่มัวแต่กลัวก็ไม่มีประโยชน์อะไร นางจำเป็นต้องเยือกเย็นและทำสิ่งที่ตนสามารถทำได้ ข้ายิ่งคิดถึงท่านมากกว่า ท่านรู้หรือไม่ หากท่านตายในสนามรบ ข้าจะเชือดคอตัวเองตายตาม ดังนั้นท่านจะต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดี ชีวิตของข้าอยู่ในมือท่าน ซานหลางไม่อยากให้นางกล่าวคำพูดน่ากลัวเหล่านั้น จึงปิดปากนางด้วยจุมพิตเร่าร้อน การยึดหวาโจวกลับคืนมิใช่เรื่องง่าย สู้รบกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านมิใช่เรื่องยาก ขอเพียงปลุกปั่นขวัญกำลังใจพอ ผู้นำมีความกล้าที่จะตายก่อนพอ ต่อให้ไม่มีกวนอิมแคว้นต้าเยียนปรากฏกายช่วย ทัพต้าเยียนก็สามารถคว้าชัยชนะได้ เพียงแต่จะสูญเสียทหารจากการบาดเจ็บล้มตายมากขึ้น ช่วยเมืองหนึ่งเมืองนั้นง่าย แต่จะยึดเขตคืนทั้งเขตนั้นยาก ยากสุดขีด จักรพรรดิกับซานหลางล้วนเคยศึกษาตำราพิชัยยุทธมาก่อน แต่ก็เป็นแค่การวางแผนอยู่บนกระดาษ ไม่มีประสบการณ์ในสนามรบอย่างแท้จริง และไม่มีเวลาให้ถ่วงต่อไปอีก แม้จะได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากทหารระดับล่างทั้งหมด แต่นายทหารชั้นสูงที่ดื้อรั้นทรนง ยอมรับแต่ปาก ใจไม่ยอมรับ ก็มีมากมาย คนพวกนั้นเฝ้ามองอย่างสงบ รอให้จักรพรรดิผู้เลือดร้อนจนเลยเถิดองค์นี้ แสดงความโง่เขลาออกมา แต่พวกเขากลับลืมเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่ง จักรพรรดิองค์นี้เป็นนักเลงหัวไม้ คนประเภทนี้สนใจแต่กฎและคุณธรรมน้ำใจในยุทธจักร ไม่มีทางถกเถียงกับท่านเรื่องคุณวุฒิประสบการณ์หรือฐานะทางสังคมของครอบครัว ที่สำคัญคือฝีมือยังเหี้ยมโหดมากเป็นพิเศษด้วย ดังนั้นตอนจักรพรรดิทรงเรียกตัวนายทหารทั้งหมดปรึกษาหารือเรื่องการยึดหวาโจวคืน ผู้ที่เอ่ยปากให้คำแนะนำหรือให้ความคิด ไม่ว่าจะดูโง่งมเพียงไรก็ไม่ตำหนิ แต่กับพวกที่หุบปากเงียบเหมือนคนตาย ทรงลดตำแหน่งราชการลงกึ่งหนึ่งทันที จักรพรรดิเจิ้งเต๋อแค่นสวนเย็นชา สยบเสียงฮือฮาจนเงียบกริบ
กินเงินเดือนทหารแคว้นต้าเยียน ก็ใช้สมองทำงานให้แคว้นต้าเยียน หากไม่ต้องการใช้สมอง
ทรงตบโต๊ะบัญชาการหักสะบั้น
บิดาจะจัดการเจ้าจนสมองไหล ไม่ให้เหลือแม้แต่ซาก ออกไป
วันรุ่งขึ้นเปิดประชุมอีกครั้ง เป็นไปตามคาด แต่ละคนแสดงความคิดเห็นกันอย่างกระตือรือร้น ไม่เว้นแม้แต่นายทหารที่ถูกลดตำแหน่ง แต่จักรพรรดิเจิ้งเต๋อยังแค่นสวนครั้งแล้วครั้งเล่า แจกแจงความผิดพลาดและความเหลวไหลของแผนการเหล่านั้นออกมาอย่างหลักแหลมไม่ไว้หน้า หากเคลื่อนทัพตามที่พวกเขาเสนอมาจริงๆ คงต้องพ่ายแพ้วอดวายกันทั้งกองทัพ ดีสุดก็คงต้องหลงทางอยู่ในเทือกเขาสูงชันกันจนตาย
บิดาเตือนแล้วว่าคนที่กินเงินเดือนทหารแคว้นต้าเยียน แล้วไม่ใช้สมอง จะจัดการให้มันสมองไหลออกมาจนหมด
จักรพรรดิเจิ้งเต๋อรับสั่งอย่างไร้ปราณี
คิดว่าบิดาเอาแต่ดูแผนที่ ไม่เคยไปจากหวาโจวมาก่อนกระมัง เฮ้อ พวกนิสัยมองคนผ่านช่องประตู ดูถูกบิดาเกินไปแล้ว
คราวนี้นายทหารบัญชาการระดับเขตหรือมีตำแหน่งสูงในกองกำลังสงบอุดรหลายคนถูกลดตำแหน่งลงถึงต่ำสุด จากนายทหารเป็นพลทหารทั้งยังย้ายให้ไปอยู่แนวหน้าที่เสี่ยงตายมากที่สุดอีกด้วยทำให้เกิดความวุ่นวายและการปฏิวัติขึ้นอย่างฉับพลันเพราะถึงอย่างไรคนเหล่านี้ก็เป็นนายทหารที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญมาก่อนแต่ความวุ่นวายนั้นยังไม่ทันขยายตัวมาถึงจักรพรรดิ ก็ถูกพวกพลทหารลุกฮือกันขึ้นสยบพลทหารที่คิดเองทำเองเหล่านี้ตัวสั่นงันงกมาเข้าเฝ้าเพื่อขอรับโทษคิดไม่ถึงว่ากลับถูกจักรพรรดิเจิ้งเต๋อที่คิดนอกกรอบชมเชยอย่างเลิศเลอจนตัวแทบลอยพูดได้ว่าหัวหน้านักเลงคนนี้หลอกซื้อใจคนได้เก่งรับสั่งว่าทหารจงรักภักดีต่อจักรพรรดิรักชาติรักแผ่นดินเป็นเรื่องที่ถูกต้องพวกเขาคือทหารของแคว้นต้าเยียนเป็นทหารของจักรพรรดิมิใช่ทาสในเรือนที่นายทหารคนใดชุบเลี้ยงเอาไว้ใช้งานส่วนตัว และยิ่งไม่สมควรจะนิ่งเฉยมองคนชั่วเหล่านั้นอุบอิบมุบมิบใช้ของหลวงสร้างภัยพิบัติต่อกองทัพและแผ่นดินโดยไม่ทำอะไรเลย แต่วินัยทหารวางอยู่ตรงหน้าทหารชั้นผู้น้อยขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาหนีไม่พ้นต้องถูกลงโทษ ไม่ว่าจักรพรรดิจะทรงปลื้มปิติเพียงไรก็ไม่อาจละเว้นโทษให้อย่าลืมว่าวินัยทหารของแคว้นต้าเยียนมิได้มีเอาไว้ให้แค่ท่องจำดังนั้นพลทหารกับนายทหารชั้นผู้น้อย ที่ลุกฮือขึ้นปราบปรามการก่อกบฏด้วยตัวเองล้วนถูกทำโทษด้วยกระบองแต่จุดที่น่ากลัวที่สุดของจักรพรรดิเจิ้งเต๋อก็อยู่ที่ตรงนี้ความเป็นนักเลงที่ฉลาดรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกล้าตัดสินใจแหวกกฎประเพณีเพื่อความถูกต้องกลับเป็นเสน่ห์อย่างรุนแรงของพระองค์ทำให้ทหารกลุ่มนี้รวมไปถึงกองกำลังร่วมในเยี่ยนอินทั้งหมดยิ่งบังเกิดความเคารพเลื่อมใส เจ็บปวดทางเนื้อหนังนับเป็นอะไรใครบ้างที่สามารถทำให้จักรพรรดิผู้มีศักดิ์สูงถึงโอรสสวรรค์เสด็จมาปลอบขวัญและยกย่องชมเชยด้วยองค์เองพระองค์ทรงซ่อมแซมพร้อมทั้งปฏิรูปวินัยทหารแคว้นต้าเยียนที่หย่อนยานมานานทุกสิ่งทุกอย่างทำไปตามตัวบทกฎหมายไม่อนุญาตให้นายทหารคนใดตั้งศาลเตี้ยหากทหารคนใดไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถยื่นหนังสือร้องทุกข์ไปยังจวนข้าหลวงประจำท้องถิ่นได้ จากนั้นศาลสถิตยุติธรรมจะส่งคนมาสืบสวนและจัดการเอง พวกเรามิใช่พลทหารชั้นเลวที่ไร้ค่าอีกต่อไป พวกเราคือทหารแคว้นต้าเยียน ทหารขององค์จักรพรรดิ พวกเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งทหาร แต่พวกเราเดินไปไหนก็สามารถยืดอกตะโกนดังๆว่าพวกเราคือทหารแคว้นต้าเยียน ทหารของจักรพรรดิ หลังจากใช้โวหารกล่อมจนทหารทั้งกลุ่มเดินเรียงแถวไปรับการโบยตีอย่างหน้าตาชื่นบาน จักรพรรดิก็ทรงยกพระบาทขึ้นพาดโต๊ะบัญชาการสวนแล้วตรัสว่า
ลูกผู้ชายแคว้นต้าเยียนของพวกเรา ส่วนใหญ่ยังมีความฮึกเหิมเลือดร้อนอยู่ เสียแต่คิดเรียบง่ายไปหน่อย แต่ข้าก็ชอบนะ
ใต้เท้ามู่ที่ตามเสด็จรับใช้มานานก้มหน้ามองพื้นเงียบกริบ รู้สึกเศร้าใจเล็กน้อย คิดถึงตอนสมัยยังเป็นหนุ่มน้อยไม่ประสา ก็ถูกซุ่นอ๋องกล่อมเช่นนี้ ยอมขายชีวิตรับใช้มาตั้งแต่นั้น ใครจะคาดคิดว่าซุ่นอ๋องจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิ ทำให้ระดับความเสี่ยงในงานเพิ่มสูงขึ้นทีละน้อย ทำเอาจนบัดนี้เขางานยุ่งจนไม่ได้แต่งงาน และพอเห็นว่ากำลังจะมีเขากลับต้องวิ่งมาทำสงครามพอดี เห็นภาพในอดีตย้อนกลับมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ใต้เท้ามู่ก็ได้แอบก้ำกลืนน้ำตาลูกผู้ชาย เฮ้อ น่าสงสารตัวเองจริงๆ ซานหลางยังคงรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้
ฝ่าบาท พระองค์สมควรเรียกองค์เองว่าเราพะยะค่ะ พระองค์ไม่ใช่หัวหน้าพรรคในยุทธจักรหรือสิ่งร้ายประจำถิ่น อย่าใช้คำว่าบิดาอีกเลย ซานหลาง เจ้านี่มันน่าเบื่อ
จักรพรรดิทรงย่นพระขนงบ่นอย่างหงุดหงิด
เอาเถอะเอาเถอะ เราก็เรา เฮ้อ ไอ้พวกโง่เง่าบัดซบเหล่านั้น กล้ามาหลอกบิดา
ซานหลานถอนใจเฮือก เอือมระอาที่จะทัดทานต่อไป พูดได้ว่านายทหารที่ดื้อรั้นถือดีเหล่านั้น ประเมินจักรพรรดิต่ำเกินไป เครือข่ายข่าวกรองที่พระองค์กับซานหลางวางแผนสร้างมานานหลายปีได้เสร็จสมบูรณ์ลงแล้ว ใช้องครักษ์นกกระจอกที่ประกอบขึ้นจากคนสามศาลเก้าลัทธิเป็นแนวตั้ง เชื่อมเหนือจรดใต้ พวกคหบดี ที่มีการข่าวว่องไวเป็นแนวนอน องครักษ์ลับที่ขึ้นตรงกับพระองค์เป็นคนตรวจสอบ แม้ว่าองครักษ์นกกระจอกจะมีทั้งคนดีคนชั่วปะปนกัน ทำให้เสียเรื่องอยู่เรื่อย แต่พวกที่มีพฤติกรรมลับๆล่อๆ ไม่น่าไว้ใจเหล่านี้กลับสามารถหาข่าวสำคัญจากที่ซึ่งอันตรายที่สุดและไม่น่าเป็นไปได้ที่สุดบ่อยครั้ง พวกพ่อค้าคหบดี แม้จะนิสัยเสีย คือชอบมองหาผลประโยชน์ หากไม่เห็นไม่ยอมตื่นเช้า แต่ขอเพียงสามารถให้ผลประโยชน์แก่พวกเขาอย่างยุติธรรม เช่นบรรดาศักดิ์และสิทธิพิเศษให้ลูกหลานเข้าสอบบัณฑิตได้ พวกเขาก็จะตอบแทนอย่างยุติธรรมเช่นกัน จ่ายเงินไปสินค้าก็ถูกส่งมา ข่าวกรองที่ได้รับจากทั้งสองฝ่าย หากคล้ายคลึงกันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าแตกต่างกันมาก ขอเพียงส่งองครักษ์ลับที่อยู่ใต้สังกัดพระองค์ไปตรวจสอบ ก็มักจะได้ข่าวที่จริงแท้แน่นอนกลับมา ความพยายามที่ทุ่มเทมาหลายปีมิได้ไร้ผล ในช่วงเวลาคับขันอย่างปัจจุบันนี้ ก็สามารถนำมาเปิดโปงพวกที่มีแผนชักนำไปในทางที่ผิด เพราะมีจิตมุ่งร้ายได้
ฝ่าบาททรงบีบหนักเกินไปแล้ว
ซานหลางเอ่ยปาก
แม่ทัพแต่ละคนเห็นทหารใต้สังกัดเหมือนกองกำลังส่วนตัวมานานแล้ว เหมือนรากไม้ที่หยั่งลึก จู่ๆพระองค์ทรง ไม่มีเวลาแล้วซานหลาง พวกเราไม่มีเวลามาลูบศีรษะแต่ละคนแล้วบอกให้เชื่อฟัง
จักรพรรดิทรงหลุบพระเนตรต่ำลง
เจ้าไม่ใช่ว่าไม่รู้ พวกชนเผ่าแดนใต้ทำท่าหึ่มหึ่มเตรียมพร้อมที่จะบุก แม้แต่พวกหุยเหอก็รวมตัวกันอยู่ตามแนวชายแดน หากพวกเราคราวนี้ตัดไม้ข่มนามอวดศักดาไม่พอ ก็ต้องทำศึกสงครามปีแล้วปีเล่า ปล่อยให้ทรัพยากรและกำลังคนถูกสูบจนเหือดแห้งไปเรื่อยๆ ข้าไม่อาจนำทัพออกศึกเองทุกครั้ง พระอัครมเหสีรับภาระนานเกินไปไม่ได้ นางไม่มีความสามารถในการบริหารปกครองแผ่นดิน จะเกลียดข้าก็ไม่เป็นไร
ทรงทิ้งองค์พิงเก้าอี้ ไขว้พระเพลาบนโต๊ะบัญชาการอย่างไม่สำรวม
พวกเขาไม่ใช่ดารุณีน้อย หรือหนุ่มน้อยที่หน้าตาน่ามองสักหน่อย เช่นนั้นข้ายังจะสงสาร นึกอยากปลุกปลอบจิตใจที่อ่อนแอเปราะบางของพวกเขาบ้าง กินเงินเดือนทหารแคว้นต้าเยียนทั้งยังรีดน้ำมันออกไปมากขนาดนั้น ก็ต้องทำงานให้ข้าบ้าง บิดาต้องการยึดหวาโจวคืน พวกเขาต้องไปคิดแผนที่ปฏิบัติได้จริงออกมา หากสิ้นไร้มันสมองก็เปลี่ยนถ่ายคนใหม่ ข้าไม่เชื่อว่ากองกำลังเยี่ยนอวินอันยิ่งใหญ่จะไม่มีคนเก่งสักคน
ความจริงพิสูจน์ว่าคนแข็งแพ้คนพาล ต่อให้ดื้อรั้นหัวแข็งเพียงไร ก็สู้โอรสสวรรค์แคว้นต้าเยียน ซึ่งตามตัวอักษรคือจักรพรรดิ แต่ในชีวิตจริงคืออันธพาลไม่ได้ เมื่อมีการเรียกประชุมอีกครั้ง ปรากฏว่าคราวนี้นายทหารเหล่านั้นสามารถนำส่งกลยุทธ์ที่ฉลาดหลักแหลมและสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้จริงๆ นายทหารทุกคนต่างลงนามยืนยันที่จะปฏิบัติตาม คราวนี้จอมอันธพาลทรงพอพระทัยยิ่ง ตรัสยกย่องชื่นชมอย่างไม่บันยะบันยังจนเกือบถึงขั้นประจบเอาใจ ทำเอานายทหารทั้งหลายหน้าแดงไปถึงใบหู ตะขิดตะขวงใจไม่กล้ารับ คิดไม่ถึงว่าวิธีการหยาบคายไร้เหตุผลเช่นนี้จะสามารถสยบบรรดาแม่ทัพที่ดื้อด้านแต่ห้าวหาญกลุ่มนี้ได้จริงๆ ซานหลางอมยิ้มน้อยๆ จนแทบจะสังเกตไม่เห็น ทว่าวันก่อนหน้าที่จะเดินทางไปหวาโจว จักรพรรดิทรงทอดพระเนตรซานหลางอย่างครุ่นคิด ทอดพระเนตรจนซานหลางรู้สึกขนพองสยองเกล้า
เฝิงซานหลาง เจ้าไม่มีอะไรจะพูดกับข้าอย่างนั้นหรือ
จักรพรรดิเจิ้งเต๋อทรงเลิกพระขนงจ้องตา ระฆังเตือนภัยในใจซานหลางดังกระหึ่ม ก้มหน้าตอบอย่างระวังตัว
กระหม่อมไม่มีสิ่งใดจะกราบทูลพะยะค่ะ เฮ้อ ข้าเป็นคนที่ไม่มีราคา ไม่คุ้มค่าที่จะให้การเชื่อถืออย่างนั้นหรือ
ทรงชะโงกเข้าใกล้จนเกือบชิด
เจ้ารู้เห็นความลับบางอย่างใช่หรือไม่ อย่างเช่น กวนอิมแคว้นต้าเยียน
ซานหลางรีบกราบทูลตัดบท
กระหม่อมขอเกษียณอายุกลับบ้านเกิดพะยะค่ะ ไพ่เจ้านี่ไม่ใช่คนจริงๆ
จักรพรรดิทรงขบเคี้ยวเขี้ยวฟัน
คิดจะหนีเอาตัวรอดก่อนออกรบอย่างนั้นหรือ ฝันไปแล้ว พวกเจ้าสองคนขายชีวิตให้กับข้าแล้วนะ
แต่จู่ๆก็ทรงเปลี่ยนเป็นแย้มสวนชื่นบาน
ช่างเถอะ มิน่าเล่า ทุกคราวเจ้าจะต้องมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรุนแรง200 กว่าปีแล้ว ยังมีอานุภาพขนาดนี้ นางในสมัยนั้น น่าจะ มิน่าเล่า ถึงได้ถูกขนานนามว่ากวนอิมแคว้นต้าเยียน ไม่มีนามใดเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้ว ประถมกษัตริย์จักรพรรดิเวยนี่ช่างโง่งมจริงๆ
พระองค์ทรงบ่นอยู่นานจนสบายพระทัย จึงโบกพระหัตถ์ไล่ซานหลางออกจากห้อง ตอนนั้นซานหลางเหงื่อแตกจนหลังเปียกชุ่มแล้ว ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ